คำถามแทงใจ เมื่อทำอย่างไรก็ไม่รวยสักที สกัดนิสัยไม่ดีที่ทำให้คนดีไปไม่ถึงไหน แล้วตั้งต้นนับหนึ่งใหม่ สู่การปฏิรูปทางการเงิน ท่านผู้ฟังคงเคยได้ยินคำพูดเหล่านี้ใช่ไหมคะ ทำไมฉันไม่รวย ทำไมฉันไม่รวยสักที ซึ่งมันเป็นคำถามยอดฮิตที่ผู้คนมากมายถามตัวเองอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันใช่ไหมคะ ในหนังสือเล่มนี้ให้คำตอบว่าให้ดูในกระจกค่ะ มันไม่ได้อยู่ไกลจากหน้ากระจกเลย ฟังดูแล้วอาจจะน่าตกใจนะคะ กับความจริงที่ว่าศัตรูการขวางความรวยของเราไม่ใช่ใคร มันก็คือตัวของเราเอง ไม่ได้แปลว่าเรายังไม่รวย เป็นเพราะเราทำร้ายตัวเอง เพียงแต่ว่าเราได้เผลอปล่อยให้นิสัยทางการเงินของเราบางอย่าง มันมาบงการควบคุมชีวิตของเรามากเกินไปเท่านั้นเอง เลิกโยนความผิดให้กับสถานการณ์รอบตัว แล้วลุกขึ้นมายอมรับว่าสิ่งที่เราทำในอดีตเป็นสาเหตุที่ทำให้เราเป็นอย่างที่เราเป็นในปัจจุบัน คือความรับผิดชอบยิ่งใหญ่และเป็นหัวใจของการแก้ปัญหาค่ะ ถ้าเราเริ่มต้นยอมรับความจริงตรงหน้ากระจกไม่ได้ เราก็ไม่สามารถที่จะกำจัดอุปสรรคที่มากีดขวางเราจากความร่ำรวยได้ ไม่ว่าเราจะมีรายได้มากขึ้นเท่าไหร่ก็ตาม ตัวเลขเงินเดือน โบนัส ยอดขาย เป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ แต่สิ่งเดียวที่เราควบคุมได้ก็คือ วิธีการจัดการกับมันค่ะ บางคนอาจจะมีเงินทองมากมาย มีหุ้น มีพันธบัตร มีอสังหาริมทรัพย์ มีธุรกิจพันล้าน เขาอาจจะสูญเสียสิ่งเหล่านั้นไปได้ในพริบตา เพราะเขาไม่รู้วิธีการจัดการกับเงินนั่นเอง เพราะฉะนั้นทรัพย์สินที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่คนคนหนึ่งพึงมี จึงไม่ใช่ตัวเงิน แต่มันคือความรู้ที่จะจัดการเงิน วันนี้ เอวา Inspire จึงนำเสนอเรื่องของการจัดการเงินนะคะ ในการสรุปหนังสือที่ชื่อว่า ทำไมฉันไม่รวย เริ่มต้นกันที่คำถามว่า ทำไมฉันไม่รวย มันต้องมีสาเหตุอย่างแน่นอนใช่ไหมคะ เหตุผลอะไรที่คุณพอจะคิดได้ เพื่อตอบคำถามกระแทกใจว่า ทำไมฉันไม่รวย บางคนทำงานหนัก เงินเดือนน้อย ค่าครองชีพสูง คนรอบตัวใช้เงินเก่ง พ่อแม่ไม่เคยสอนเรื่องการเงิน ไม่มีมรดก แถมยังมีเจ้าหนี้หน้าเลือด เจ้านายใจดำไม่ขึ้นเงินเดือน ค่าใช้จ่ายจำเป็นเพียบ เศรษฐกิจก็ไม่ดี เงินก็เฟ้อ คำตอบเหล่านี้อาจจะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นมากมาย มีเหตุผลต้องมากมายที่ทำให้เราไม่รวย แถมยังคิดได้อีกว่ามันไม่ใช่ความผิดของเราซะด้วย ด้วยสิ่งแวดล้อมมากมายรอบตัวที่คุณโยนความผิดให้ แต่เตือนไว้ก่อนว่ายิ่งคุณโยนความผิดไปให้ไกลตัวเท่าไหร่ โอกาสรวยของคุณก็จะยิ่งห่างไกลออกไปมากขึ้นเท่านั้น เพราะฉะนั้นอย่าโทษสิ่งรอบตัว อย่าโทษสิ่งแวดล้อมนะคะ หันกลับมาดูตัวเองค่ะ เรามีวิธีการจัดการกับการเงินของเราอย่างไร ปกติแล้วเวลาที่เราเจอความล้มเหลวทางด้านการเงิน เรามักจะหาเหยื่อเพื่อจะทำให้เรารู้สึกดี แต่เราไม่เคยที่จะมองอีกมุมว่า
ที่ทำให้เราโทษ
ที่เรามีปัญหาการเงินนั้น
เรากล่าวหาว่าเขาเป็นต้นเหตุ
แท้จริงแล้วทุกคนไม่มีใครที่จะเป็นคนตัดสินใจ หรือบงการให้เราทำอะไรในสิ่งที่เราไม่สมัครใจ ทุกการตัดสินใจทางด้านการเงินที่ทำให้เราไปไม่ถึงไหน ไม่ว่าจะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้อง การตัดสินใจที่จะลงมือทำและจ่ายเงินออกไป มันคือตัวเราใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตัวเราคือคนที่ต้องรับผิดชอบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในทุกความผิดพลาด มันเป็นบทเรียนที่เราต้องเรียนรู้และค้นหาสิ่งที่ซ่อนอยู่ในปัญหานั้น เราปฏิเสธที่จะเรียนรู้บทเรียนต่างๆที่เกิดขึ้น ตราบใดที่เราไม่รับผิดชอบการกระทำของตัวเอง มันยิ่งทำให้การรวยของเรายืดเวลาออกไปอีกค่ะ ปัญหาการเงินที่คุณได้สร้างเอาไว้ มันกำลังก่อตัวขึ้นก่อนหน้าที่จะปรากฏผล อาจจะนานหลายปี แต่สิ่งที่เราไม่ได้มองว่ามันเป็นปัญหาที่เราสร้างขึ้นมาเอง เราอย่าโยนบาปให้กับใคร เราต้องแสดงความรับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเราเอง การที่เราลุกขึ้นมาบ่น กร่นด่า ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาล หรือใครสักคนที่เข้ามาเกี่ยวข้อง มันไม่ได้ช่วยแก้ปัญหา สิ่งที่ควรทำก็คือ หันกลับมาทบทวนตัวเองค่ะ ไม่เหวี่ยง ไม่โทษ ไม่ต้องหาคนรับผิด มันไม่ใช่โชคชะตา แต่มันคือการเลือกที่ผิดพลาดของเราเอง เมื่อคนเราส่องกระจก มองเข้าไปให้ลึกในกระจก คุณเห็นอะไร ภาพสะท้อนในกระจกกำลังบอกคุณว่า สาเหตุที่คุณรู้สึกว่าเงินไม่พอใช้ ทั้งๆที่ตัวเลขการเงินที่คุณมี เงินก็มากพอ แต่เมื่อคุณทบทวนค่าใช้จ่ายที่คุณใช้จ่ายไป มันสูงกว่ามาตรฐานรายได้ของคุณหรือเปล่า และถ้าปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ตัวเลข แล้วมันอยู่ที่ไหน อยู่ในกระจกนั้นไง ปัญหาอยู่ตรงหน้า คนที่สร้างปัญหาอยู่ตรงหน้าในกระจกนี่ไง ใช่ เพราะตัวเราค่ะ เดฟ แรมเซ่ เจ้าของหนังสือการเงินชื่อ Financial Peace และ The Total Money Makeover ให้คำปรึกษาทางด้านการเงินกับผู้ฟังรายการชาวอเมริกัน ได้สรุปเอาไว้ว่าคนที่มีวิกฤตทางการเงิน มักเกิดจากปัญหาสองด้านนี้ คิดเป็นสัดส่วนดังนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของปัญหาด้านการเงินมาจากความไม่รู้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของปัญหาการเงินมาจากพฤติกรรม การแก้ปัญหาการเงินนั้นไม่ยาก แค่เพียงเปลี่ยนแปลงตัวเอง เดฟสรุปว่าการแก้ปัญหาการเงินไม่ว่าจะการใช้สูตร การใช้ฐานข้อมูล การปรับโครงสร้างหนี้ หรือการใช้กฎมหัศจรรย์อะไรก็แล้วแต่ ล้วนเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายทาง เขามั่นใจว่าปัญหาที่ทำให้คนส่วนใหญ่ไม่รวย มันคือภาพสะท้อนในกระจกนั่นเอง นั่นก็คือตัวของเราเอง ตัวเรานี่แหละคือคำตอบ การที่จะแก้ปัญหาทางการเงินได้ ก็คือการแก้ที่รากปมอย่างแท้จริง และปัญหาทางการเงินของคุณ ไม่มีทางที่จะแก้ไขได้ ถ้าคุณไม่เริ่มแก้นิสัยของตัวคุณเอง ไม่มีปาฏิหาริย์ ไม่มีความมหัศจรรย์ ไม่มีความลับ ไม่มีกฎแห่งพลังใดๆทั้งสิ้นที่จะช่วยคุณได้ วิธีที่จะเปลี่ยนชีวิต ง่ายแค่เปลี่ยนวิธีคิดของคุณเอง คุณจะเปลี่ยนอะไรบางอย่างได้ ก็ต่อเมื่อคุณลงมือเปลี่ยนมัน มันง่ายแค่นั้นเอง แต่รับประกันผลได้เลย ไม่ว่าคนคนนั้นจะมีรายได้ระดับไหน จะจากรากหญ้าหรือว่าเงินเดือนทะลุเจ็ดหลักก็ตาม แค่คุณค้นพบปัญหาของตัวคุณ เปลี่ยนวิธีคิดและลงมือทำค่ะ คุณก็จะแก้วิกฤตในชีวิตได้ มีสถิติที่น่าสนใจ ซึ่งตอนนี้ข้อมูลอาจจะเปลี่ยนไปแล้ว เพราะหนังสือเล่มนี้แต่งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะคะ แต่เนื้อหามันยังไม่ตกยุคค่ะ นั่นคือผลสำรวจสถานภาพหนี้ครัวเรือนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คนไทยมีหนี้ครัวเรือนเฉลี่ย หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบหก บาทต่อครัวเรือน เพิ่มขึ้น สิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากปี ห้าสิบ ถือว่าสูงมากในรอบ สิบ ปี สาเหตุที่คนไทยเป็นหนี้เพิ่มขึ้น เป็นเพราะรายได้น้อยกว่ารายจ่าย ทำให้คนส่วนใหญ่ต้องหาทางออกด้วยการกู้ แต่สัดส่วนการกู้เงินในระบบมีน้อยกว่า การพึ่งเงินนอกระบบ ผลสำรวจพบว่าการพึ่งเงินนอกระบบมีสัดส่วนสูงถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงกว่าปี ห้าสิบ ถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ คนไทย ห้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ระบุว่าหนี้เพิ่มมากขึ้นกว่ารายได้ มีเพียงแค่ สิบจุด เจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่มีรายได้สูงกว่านี้ สถิตินี้เป็นข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจมหาวิทยาลัยหอการค้านะคะ คนกลุ่มใหญ่ที่มีภาระหนี้ เนื่องจากมีรายได้ต่ำกว่ารายจ่าย ก็คือคนที่อยู่ในกลุ่ม เป็นลูกจ้างประจำที่มีรายได้ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาท จะมีปัญหาการชำระหนี้เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คนที่มีรายได้ สองหมื่นห้าพัน บาท มีปัญหาการชำระหนี้คืน ห้าสิบเก้าถึงหกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คนที่มีรายได้ ห้าหมื่น ถึง เก้าหมื่น บาท มีปัญหาการชำระหนี้ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ คนที่มีรายได้สูงกว่า เก้าหมื่น บาทขึ้นไป มีปัญหาชำระหนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากสถิติจะเห็นว่า ไม่ว่าจะเป็นคนกลุ่มที่มีรายได้เท่าไหร่ ก็ยังมีปัญหาเรื่องของหนี้สิน อยากจะชวนคิดค่ะว่าปัญหาเหล่านี้มันเกิดขึ้นจากอะไร ทำไมมีเท่าไหร่ก็ไม่พอ ซึ่งพอเห็นเขาลางว่า ไม่ว่าคุณจะมีรายได้ที่ตัวเลขเท่าไหร่ แต่มันไม่เกี่ยวกับตัวเลขรายได้เลย มันเกี่ยวกับอุปนิสัยของเราที่มีต่อตัวเลขรายได้ สาเหตุที่เราไม่สามารถคุมเงินได้ ไม่ใช่ว่าเราไม่มีเงิน แต่เพราะเราปล่อยให้เงินผ่านมาแล้วก็ผ่านไป คนส่วนใหญ่จึงไม่คิดที่จะจัดการอย่างไรให้เงินนั้นคงอยู่ แล้วสุดท้ายบั้นปลายชีวิต คนที่ต้องพึ่งพาระบบเบี้ยบำนาญ สวัสดิการรัฐ หรือฝากผีฝากไข้ไว้กับลูกหลาน จึงมีสูงขึ้นถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนคนที่สามารถควบคุมการเงินได้ จนมีฐานะพอมีพอใช้จนวันสุดท้ายของชีวิต มีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ปัญหาจึงไม่น่าจะอยู่ที่เงิน แต่มันน่าจะอยู่ที่นิสัยของคนใช้เงินมากกว่า คุณรู้ไหมคะว่า นิสัยควบคุมพฤติกรรมของคุณ โดยปกติแล้วถ้าคุณตื่นนอนในตอนเช้าประมาณ เจ็ดโมง ตื่นปุ๊บคุณก็จะกดทีวีดู สมัยนี้อาจจะเป็นการเปิดมือถือเพื่อดูข่าว ดูเรตติ้ง หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราปล่อยให้มันดึงเราไปในตอนเช้า แล้วเราก็ไปอาบน้ำ อาจจะฮัมเพลงไปด้วย เสร็จแล้วก็ทานอาหารเช้าง่ายๆ ขนมปังปิ้งทานเนย กาแฟ หรือว่าเป็นน้ำเต้าหู้ ผลไม้สักอย่างก็พอ แล้วคุณก็ขับรถไปทำงานค่ะ หรือคุณจะไปทำงานด้วยรถไฟฟ้า เพราะไม่ชอบรถติดกลางทาง ที่เรามาทั้งหมดนี้ เพียงจะชี้ให้เห็นว่า สิ่งที่คุณทำมันเกิดขึ้น โดยไม่มีใครบังคับ แต่คุณเลือกทำ เพราะคุณพอใจใช่ไหมคะ เมื่อทำสิ่งที่พอใจบ่อยๆเข้า นานวันมันก็กลายเป็นความเคยชินที่เรียกว่า นิสัย นิสัยเป็นตัวกำหนดพฤติกรรมทุกอย่างที่เราทำลงไปค่ะ ซึ่งเรามีทั้งนิสัยที่ดีและนิสัยที่ไม่ดี นิสัยที่ดีก็คือนิสัยที่ทำให้เกิดพฤติกรรมที่เป็นประโยชน์ ส่วนนิสัยที่ไม่ดีก็คือพฤติกรรมที่เราทำแล้วเกิดโทษ ซึ่งนิสัยที่ไม่ดีบางอย่าง มันเป็นสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ แต่ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่านิสัยไม่ดีนั้น ไม่ได้กำจัดกันได้ง่ายๆนะคะ ถ้าคุณเคยชิน เช่น คุณอาจจะติดเหล้า ติดบุหรี่ ติดของหวาน ซึ่งคุณรู้และเข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงนิสัย มันจะต้องใช้กำลังใจอย่างมากมายมหาศาล เพื่อที่จะหยุด เพื่อที่จะละเลิก และเพื่อที่จะกำจัดสิ่งนั้นออกไปค่ะ ไม่เช่นนั้นเราจะควบคุมพฤติกรรมที่ไม่ดีของเราไม่ได้ และเมื่อเราควบคุมพฤติกรรมที่เป็นโทษไม่ได้ เราก็จะควบคุมชีวิตของเราไม่ได้ด้วย หลายคนคงเคยมีพฤติกรรมที่พาตัวเองไปใช้จ่ายโดยไม่ได้คิด และมีข้าวของเต็มบ้านจริงไหมคะ เชื่อว่าคงเป็นกันทุกคนค่ะ แต่ถ้าวันนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนนิสัยของเราให้มีความคิดยับยั้งชั่งใจก่อนที่จะตัดสินใจใช้จ่ายเงินออกไป มันจะทำให้เราสามารถบริหารจัดการการเงินของเราได้ดีขึ้น เราต้องฝึกที่จะแยกแยะว่าอันไหนคืออารมณ์ชั่ววูบที่เราตัดสินใจว่าเราอยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ ลองทบทวนว่าสิ่งนั้นมีประโยชน์จริงไหม ถ้าเราทบทวนแล้วมันมีความสำคัญมันมีประโยชน์จริงๆ เราก็ซื้อ แต่คนส่วนใหญ่ซื้อเพราะอารมณ์ ปัจจุบันมีโซเชียลมีเดียเยอะแยะที่เข้าถึงได้ง่าย และมีสิ่งที่ยั่วยวน เชิญชวนให้เรากดซื้อได้อย่างง่ายดาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการซื้อของออนไลน์ มีบางนิสัยที่หล่อหลอมรูปแบบการตัดสินใจทางการเงิน อันส่งผลต่อความสำเร็จหรือความล้มเหลวที่จะควบคุมเงิน ได้มีการศึกษาถึงพฤติกรรมหรือนิสัยที่ซ่อนอยู่ในการจับจ่ายใช้สอย เช่น หนึ่ง มีโอกาสมากที่จะซื้อของที่เราไม่ได้ตั้งใจซื้อ เพราะติดกับดักของฟรี ทั้งๆที่รวมๆแล้วมันอาจจะแพงกว่าของที่เราอยากได้ ซึ่งไม่มีของแถมเสียอีก สอง เมื่อกินยาแก้ปวดหัวที่เราคิดว่าราคาแพงกว่า เรารู้สึกว่าเราหายปวดหัวได้ดีกว่า กินยาที่เราคิดว่าราคาถูกกว่า สาเหตุเพราะว่าเรามักมีความคาดหวังที่สูงกว่าต่อราคาที่แพงกว่า สาม สมมุติว่าเราติดใจสินค้าราคาแพงสักชิ้นหนึ่ง แต่ยังลังเลใจที่จะซื้อ หากบังเอิญเราเดินไปเจอสินค้าแบบเดียวกัน แต่ราคาถูกกว่า เราจะตัดสินใจซื้อในทันที ไม่ว่าเราจะอยากได้มันจริงๆ หรือไม่ก็ตาม เพราะเราทุกคนล้วนติดกับดักรูปแบบพฤติกรรมการใช้จ่ายแบบไม่สมเหตุสมผล การที่เรามีนิสัยการเงินไม่ดี ไม่ได้แปลว่าเราเป็นคนไม่ดี แต่เราจำเป็นต้องรู้เท่าทันนิสัยทางการเงิน เพราะต่อให้เรามีนิสัยใช้เงินไม่สมเหตุสมผลแค่ไหน หากเรารู้เท่าทันความไม่สมเหตุสมผลของตัวเอง เราย่อมหยุดพฤติกรรมและควบคุมพฤติกรรมของเราได้ การค้นพบนิสัยที่สร้างปัญหา ซึ่งเป็นการท้าทายตัวเองอย่างอเนกอนันต์ ในเทคนิคของหนังสือเล่มนี้จะช่วยให้คุณสามารถขุดค้นเจอรากปมปัญหา นิสัยบางอย่างที่ทำให้คุณเกิดการควบคุมตัวเองไม่ได้ แล้วลงมือจัดการกับมันทีละข้อ และนี่คือภารกิจที่ท้าทายที่สุดอันดับแรกของคุณ คือหยุดหันหลังให้กับกระจก ให้หันกลับมาส่องกระจกดูตัวเองทุกวัน กล้าที่จะเผชิญกับความจริงในนั้น ไม่ว่าภาพสะท้อนที่คุณเห็นคืออะไร รับมันให้ได้ นี่คือปัญหาของคุณ ถ้าคุณกำหนดพฤติกรรมได้ คุณก็กำหนดนิสัยได้ ถ้าคุณกำหนดนิสัยได้ คุณก็กำหนดตัวคุณเองได้ และถ้าคุณกำหนดตัวคุณเองได้ คุณจะกำหนดชะตากรรมของคุณได้เช่นกัน ฟังมาถึงตรงนี้ ท่านผู้ฟังพอเห็นแนวทางปรับวิธีคิดของตัวเองกันบ้างไหมคะ เนื้อหายังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ ยังมีตอนต่อไปค่ะ ฝากติดตามนะคะ อี พี นี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน เอ วา Inspire ขอบคุณและสวัสดีค่ะ